เออเด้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 อ
เจ้าไปก็เราให้ที่ชื่อดอก
พี่มาตั้งข้างหน้าพี่ยับไปบังครับ นี่นี่ตั้งลงนี่
บ้านบ้านนะเขาจะไปหาเขาก็ได้หลายเขาไปหานั่น
อันนี้ประเทศนั้นหรอเรา
อืม
ฮะ
ไปแต่เช้าก็อยากไปเห็ด
อืม
มีเสียงพอได้ทั้งนี้แหละพอได้ลาย
เอ อ
อย่าลาบนะ
เลยบอเรา เห็นลายลาย
สบายดี
นี่หมอนี่มาบ้านแม่มาเลยได้ได้เสียงเลย
เออ
มีเสียงเลย
ไอ้สบายดีสบายดีบางอย่างเนี่ยคุณกระจู
เป็นหยังหมอนี่เป็นหยัง บ่บางคำนี่มันเป็นหยังมันบ่สบายบ่
บ่สบายนะเป็นอันนั้นนี่บ่สบายหมดบ่ขาวนี่
อืม
กินขนมกับไปที่เขาตื่มแล้วเนาะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลิน คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ยังอยู่พี่แหละ บ้านกะลางพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าบ้าน อ่า เกิดเมืองนอนนางลอยเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็มาทำหน้าที่เป็นสะพานบุญ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะเจ๊ใหญ่ใจดี เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวลาวเนี่ยโห บ่แม่นเป็นอาทิตย์แล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะจะเข้าอาทิตย์ อาทิตย์ปลายแล้วบ่จักเนาะเนื่องจากว่า บ่าวลาวคาเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะติดธุระเจ้าของเนาะเฮ็ดเวียกในเรือนในซานแหละก็บวกกับฟ้าลมฝนตกหนหนทางถนนหนทางมันก็เปื้อนก็เปื้อนแล้วมันก็เข้ามาบ่ได้ คือรถบ่าวลาวนี่มันบ่แม่นโฟร์วีลเนาะแบบว่าไปติดขี้ตมหมื่นอย่างน้อยมันก็ไปบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ยติด ติดลมอะนะ บาดบาดนี้แหละ ฟ้าฝนโซลาท่าก็คือมันแดดสองมื้อนี่นะฮะก็แดดสองมื้อสามมื้อนี่ได้ ทางมันเลยแห้ง เนาะเฮาก็เลยแบบมาทำภารกิจให้มันเสร็จสิ้นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าสิเกี่ยวเขาอีก
อืมเพราะว่าสิได้หยุดเกี่ยวข้าวอีกได้บาดนี้ก็ดีเนาะ ส่วนว่าสิเป็นหยังกะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งไปชมนำกันไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย เนาะ เจซ่อนกินแน่นอุดรเนาะรีสอร์ท อิหยังอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ก็เนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง คือมื้อนี้ ทางบ่าวลาวนี่ได้มาทำภารกิจให้เจ้าถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นเด้อเจซ่อนกินเนาะก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งกิจการการงานให้รุ่งเรืองเด้อให้ราบรื่นเนาะ ให้รุ่งเรืองหั่นแหละเนาะให้มี อ่าลูกค้าหลายๆหั่นน่ะเข้ามาใช้บริการเนาะรีสอร์ทเพิ่นก็ดี พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่หลายอย่าห่างฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ เบิ่งคลิปให้จบแน่พี่น้องเนาะแล้วก็เบิ่งคลิปยาวๆแล้วก็
โฆษณา
ให้เบิ่งโฆษณาให้บ่าวลาวนำเด้อเนาะพอได้มีกำลังใจในการทำคลิป ปะบ่หลายอย่าห่างเดี๋ยวจังไป เบิ่งไปชมนำกันว่าเฮาได้พี่สังเข้ามาให้ อ่าทางครอบครัวของสาวพรวิไลเพิ่นมื้อนี้เนาะ หรือว่าบ่าวสะโล อ้าวตะโก้ตะโก้อ่ะสบายดีสบายดีก่อน
อ้าวสบายดี
สบายดี
โอ้สบายดี
สบายดีไปลุงดูขาว
สบายดีวะสบายดี
อ่าตัวได้เตียงใหม่เตียงงามพี่
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
น้องเอ้ย ปาดตัวสะอาดก็ดีเนาะยาวอัดลาดอยู่อืม
เตียง มันยาวโพด
อ่ะขึ้นไปนั่งก่อน
คันสิเอาอันนั่นก็มันก็สิสั่นโพดอีกเนาะ พยายาม เนี่ยบาง
ขึ้นมานั่งทางเทิงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สูง
ควายจะบ่อันนี้
บ่
อยากได้อยู่บ่ควายน่ะ
ยังได้
อ่าตัวพูนมาเลย
มาเลย
สาวพรวิไล
พอดีเลย
<coughs>
พอดีเลย พูด
เพิ่มพี่ดาวเพิ่มค่ะ
หากมาเลยเนาะ
ได้หลายบ่ไปขุด จีหล่อจีนาย
บ่ได้เห็นมันยังเบิดพูด
บนยอนเพ่
มาพี่มาพี่
ได้
ยังอันนี้เอายับเข้าไปผมจะบอกอย่าลาก
ก็ลืมไปเลย
กลายขึ้นมา
พอละ
สบายดี
สบายดีไหม
สบายดี
เอาสบายดี
เมื่อยบ่
มวยไปหาจิลาบ่ได้นายนายหนึ่งจิลา
อ้า
เอาโก ย
สาวแดงจิ
ว
เห็นไหมจิลา
ปล่อยไปแว่แล้วบ่พอที่เจ้า
ได้จะว่าได้นะหนึ่งคนละว่าสิซื้อน้ำอยู่
ก็มามีไปเห็นนั่นนั่น ไปขุดกับสาวแดงต่อโหบเสีย
เบิร์ด
ทำไมคือได้หน่อยแท้นี่
วันไหนนะ
มันบ่มีบ่ ทำไมยังอันนั้นไม่ไหลแล้ววะ
ทำไมบอก
พอดีเอามาแกงใส่ เอามาแกงใส่กับจีหล่อเนาะ
มากันเบิดเลยเนาะ
เออสาวแดงจะมาไปกับสาวแดงแต่เช้ามาเห็น นี่จิลา
อืม ผัวนางแดงก็อยู่เฮือนบ่
โดย
ผัวก็ไปนำกันบ่
เออ
เออโดยที่ว่าเลยเออเอออยู่
โดย
โอ้ย อัน
ตอนตอนสั่งมานะกัน
สาว <laughs> ก็ว่าอะไรอะห่างเนาะ
โดย
อ่ะ ก็เหือก็แห้งบาสโลไปยกเอาเข่าในรถนะลงมากระสอบหนึ่งนะไป ยกได้อยู่ที่ บ่ว่าที่ให้บ่าวลาวไปซอยสำนักก็ดี
เบิ่งจิโลนะมันเป็นไง
เลยเป็นไร
ขึ้นไปโลด ขึ้นไปยกลงมากระสอบหนึ่ง
ได้บ่ได้บ่ได้มันอ๋อเด้อ
อุ้ย
จะหล่อน้อยเนอะกูเฮ็ด
มันอึดปานนั่นบ่ อ้าวกู
บ่ให้ทันจะล่อไปขุดหมดมือ
สิบอกกุ้มฮอดปากลูกได้นี่
บ่โกงบ่มี
ใส่
ประมาณสิบกว่าโตนี่แหละมันสิ
เบิ่งอ่ะ
กูเด้
มันสิคืน
เต็มเลย อ่า
น้องเคยเจออยู่แล้วหากินบ่กุมปากนี่เนาะ
อืม
เอออัน
อันนี้ก็ดี
กุมปากน้อยๆกัน
เดียวกัน อันเดียวกัน
เออได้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 
บ่ได้ไปเห็นคุยมันไปกับชาวแดงหันชาวแดงลายเราหันได้ดอกสิบพันกับบุงจิ
ปนเด้อ
นี่ได้ใส่แกง
รอลา
เอาเขาสิขายบ่
บ่ได้ขายเรา
เออเด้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 อเฮ้ยมาตั้งข้างหน้าอย่างเงี้ยไปบังครับ
ว่าสิคิด มันเจ้าไปกับเราให้ที่ชื่อดอก
นี่นี่ตั้งลงนี่
บัดบ้านนะเขาจะไปหาเขาก็ได้หลายเขาไปหากันบ่
มานี่มาเห็นทันทีหรอเรา
อืม
ฮะ
ไปแต่เช้าบ่อยากมาเห็น
อืม
มีเสียงพอได้ช่วงนี้แหละบ่ได้ลาย
เอ อ
อย่าลาบนะ
เลย บ่เรา บ่เห็นได้ลาย
บายดี ละ
นี่หมอนี่มาบ้านแม่มาเลยได้ได้เสียงเลย
เออ
มีเสียงเลย
ไอ้สบายดีบ่สบายดีบางอย่างคุณก็จุ
เป็นหยังหมอนี่เป็นหยัง บ่บางคำนี่มันเป็นหยังมันบ่สบายบ่
บ่สำบายนะเป็นอันนั้นนี่บ่สำบายหมดบ่ขาวนี่
อืม
กินขนมกับไปที่เขาตื่มแล้วเนาะ
อยากกินขนมลาย
มันเป็นหวัด
หิวข้าวบ่นี่จังว่ามานี่ทีนี้เอาไปตั้งอยู่ในหัวตัวนี้เอาไปตั้ง เอาไปตั้งนำกัน เออตั้งไงพวก อืม บ่เห็นกันหลายมื้อเนาะสาวพรวิไล
โดย ก็สบายคอยจน
เป็นเดือน
เป็นหยังจะบ่สบาย
เป็นหวัด เป็นอ่ะถูกเติกสาวปากของ
อืม บ่ได้กินยงกินยาบ่
กินยาเบา ให้เงินเบาจอยให้
โอ้ไปซื้อยา
ซื้อยา
อ่าบ่าวจ้อยให้จักพัน
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันไปซื้อยา
โอ้
อันนี้คืออ้ายกับน้องเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นผัวเมียได้เนาะเป็นอ้ายเป็นเอื้อยนางลอยเพิ่นเนาะ ส่วนนี้ก็ลูกสาว อ่าพรวิไล
ลูกหา
เออสาวแม่ห้างลูกห้าอันนี้ก็ดี เนาะ
อ่าเราจะที่ลาไม่
ได้ที่ห้องพันดอก
อย่าเอามันสิกัดน้องบ่ตะกะแตน
ลูกหาได้สิว่าคือเห็นแค่สี่ อยู่น้ำแม่น่ะสี่คนอยู่น้ำพ่อผู้หนึง
แม่น
เดี๋ยว
ผู้หนึ่งนะว่าไปเผาถ่านซะบ่
ไปอยู่นางเบนอยู่ในสาวโพนไปเท้าทานลำลาวเราอะคิดไปเท้าทาน
โอ้
น้อง
อ๋อไปเผาถ่านแล้วก็
ไปแล้วแบ่งกันบ่
เออ เออไปซอยลาวไปซักมือนั้นไปซักอยู่เมืองซอนจุดสามแสน
แล้วก็สิ อยู่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนำเขาผู้ใดติ
โดย
เออ
จักนำลาวลำเหมือเมื่อเรามือ
คือว่าหน้าเขาจะลายได้
เขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาที่พวกน่ะ
โดย
โอ้ยหน้าลายได้ยินนั่นลอยว่า
อ๋อ บ่าวสโลเด้บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปเราอยากคนเกิก
ไม่ได้ไป
เพราะว่านั่งร้อยก็ว่าหาว่าสิไปเกี่ยวเขาซอยน้อง
มันยาก คนเกิด
อื
เอื้อยที่
ม ยากคนคือคนใบ้
เออ
โดยยังว่าเว้าแล้วเอออยู่
คันจะคันบ่คันบ่เข้ามาแต่
สิแหละคนบ่ได้ห้ามได้เฮียน
อืม
เฮิงกว่านี้
อืม
อืม
คันบ่ได้เข้ามาเฮิงแฮง
มาเห็นเจ้าหึงเลยเนาะไป
เป็นไปเลยพี่น้องเอ้ย
จุข่อยก็บ่ได้ว่า
เลย
เฮ็ดเวียกเจ้าของ
อืม
บ่าวสโลไปเกี่ยวข้าวซอยแหน่ไปบ่ สิจ้างดอก
เออ
ไหวไปอยู่
ไปอยู่แล้ว
แถวนี้เขาจ้างกันมื้อเท่าใดแถวนี้
เอาโกยเขาจ้างไม่ได้จ้างนะเขาจ้าง
เขาเหนือไม่ได้จ้างนะ เขาว่านเอา
โอ้มีแต่วาน
ดู
เขาเกี่ยวจัก
หน้าวานเนาะ
อาวา
คือ
เจ้าซอยข้อยข้อยซอยเจ้า
คือสมัยเฮาก็ยัง
โดย
อื
น้อยเลย
ม
อันแบบว่านกันน่ะเด้ มีแต่เจ้าว่านข่อยข่อยว่านเจ้ากัน
แม่น เอ่อคัน
เจ้าแรกแล้วข่อยก็ไปซอยเจ้า
แถวนี้คันไผสุกก่อนคือสิแล้วก่อนหมู่เนาะว่านเบิดบ้านเลยเนี่ย
เปลี่ยนกัน
โดย
ที่บ้านเฮาบ่ได้ได้ว่านก็ว่านเงินแล้วแหละ
อืมแล้วเขาว่านเอาได้
อืม
เขาไม่ได้จ้าง
ยังแบบ
ดีแล้วสามัคคีกัน
ยังแบบคือรุ่นเฮาตะกี้
แม่นสามัคคีกัน
แต่แต่ซุมื้อนี่บ่มีแล้ว
มีแต่ ย่อข้าวย่อน้ำเรื่องความอยู่ความกินนั่นแหละ
ต้มไก่ให้กินแล้วก็แล้วดอกต้มไก่ลาบเป็ด
เพราะพูดถึงหน้าว่านนี่แฮงโอ้แฮงเป็นตาเมื่อยเด้
โดย
เจ้าภาพได้
เมื่อยอะ
อ่าเมื่อยแล้วต้องคอยดูแลต้องย่อความอยู่ความกินเด้ซะเจ้าบัดที่อาศัยแต่
ไปแอวยอแต่แต่เตียงเถียง
ไปอาศัยแต่ว่าเออหมู่ไปซอยแล้วบัดความอยู่ความกินบ่เพียงพอกัยันหมู่เว้าแหละ
อ่าหลอกลุง ก่อนอ้าลูก
เป็ดเอาไก่
อันนั้นท่านเขายังให้พระอันนั้น
อืม
ไผเฮ็ดเตียงนะ
ห้อยอย่าพาเว้านะ
ไผเฮ็ดเตียง
ฮะ
เตียงนี่เจ้าสิเอาอยู่บ่
คอยเฮ็ดเอง
นี่
เอาอยู่บ่เป็นเฮ็ดนอนเด็ด
อันน่ะเจ้าซะบ่เฮ็ด
โอ้นอนอยู่คอยนี่แหละเฮ็ดกับลูกเขาบ่เป็นเฮ็ดนะก็อยากไป
แล้วเนี่ย
แต่เอาไม้ในไสมาเฮ็ด
ผูกพี่ภาษาผูก
บ่เป็นเห็ดก็ยังดีเลยนั่นน่ะ
เอ้าเขาเจ้าบ่ว่าที่ดินซุมเจ้าบ่นั่นจังไปเฮ็ด
บ่ได้เขาตั้งหาก
บ่ หอมดินเขาทางหากใครสิว่าว่าปกนี่หอมมัน
บ่ว่าแล้วเห็นหนังเฉย
เอา
อืมถ้าเขาบ่ว่าบ่หายเนาะ
อืม
อืม
เราบ่ได้เห็ดอยู่ถาวร
มีเลยเด้อเตียงนี่บัดนี้
โดย
นี่มีแล้วรักษาให้ดีเด้อ
โดย
อย่าให้ปวกกินเด้ อย่าให้ตากฝน
ผู้
เอาเข้าในตารางก็ได้
ทางในตารางโอ้
แม่นเอาเข้าในตาราง
นอนในตารางน่ะก็ได้นะ
โดย
เพราะว่าตารางเราก็สูงอยู่เด้
เสือน้ำมันนี่ก็จะให้ม้าขึ้นไปไปนอนไปคูดมันสิขาดไว้
โดย
มันยาวนี่ ก็ให้ตัดออกมันพอดีเตียงหั่นนะผ้านี่เด้อบาสโล
ดูดู
ผ้านี่ตัดออกมันพอ
เพราะว่าจังน้อยเราไปปูจังนั้นคือไปนอนปูนอนอยู่เฮือนเฮือน
พอดีเตียง อ่ะ หรือว่า บ่อยากปูก็ได้เพอเฮาเข้าตารางแล้วมันก็บ่ได้อันบ่ถึกแดดถึกฝนน่ะนะ
ขึ้นไปปูอยู่เทิงเฮือน
เอาไปปูเทิงก็ได้สากนี่เด้อ
โดย
อ่ามันจังสิบ่ขาด แต่พยายามบอกลูกแล้วบ่ให้จิ้มให้แหย่เอา
มี
ของแข็งมาเอามีดหยังมาปาดมาแทงมัน เห็นบ่หมอนี่
ใช่แล้วว่าเป็นเฮ็ดคือกันกัน
อืม
กดอ่ะ
มันอ้าว จ้าขนม เฮ้ยฮะ
เข้านี่คือผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเด้อ
เอ้าแต่น่ะคือตะจ้านี่คือกูเจ้าจ้าเหรอ
สาวหาโล พี่น้องเอ้ย
โอ้กินหน่อยหนึงนะลูกเป็นหวัดนะ
สาวหาโลก็กินได้โดนเติบอยู่
อ้าว
หึเขาเขาเคยซื้อเขาสิบโลยังยังบ่ได้เบิดปานนี้
อืม
อันนี้จ้ะ
ไปหาหน่อไม้ขุดจิหล่อนี่บ่ได้ถือน้ำถือในบ่ กินน้ำห้วยน้ำห้องพู้นแหล้วเนาะ
อ๋อ ดู
มีน้ำสางอยู่แล้วว่าหลังเขาจะเอาไป พวกเราก็ไปตักมีเราว่าน้ำสาง
อืมกูก็จักเลยกู
มันจะอื้อกับอื้อแล้วนั่นน่ะดิ
ไปตักอยู่ไส
พูดน้ำจางกู มันเคยจักแหละ ไกลเติบมันคอยไปขุดกิโลนี่แหละ
จะได้มาบ้านนะนะที่จะขุดที่เราคือ เนาะ เจ้ามาแต่ที่นะพวก
อันนี้เป็นให้เคยกิโล เอาไปขุดนี่แหละ
มันไข่อยู่แล้วว่าจะหล่น
กำลังสิเริ่มเขาไข่ ตลอดเดือนฮอดเดือนสิบสองแล้วมันไข่
ยังบ่ทันได้ไข่ดอกตอนนี้
แม่ใช่บ่
ยัง
น้องเขาวันนั้นเลย
บ่ทันไทย
มันสิมันซื่อๆหากบ่ทันไข่
บอก
ไข่ก็เดือนสิบ
จักแล้วเพราะว่าอัน
สิเข้าสิเบิดเดือนสิบเอ็ดพู้น
เขาเริ่มเกี่ยวเขาแล้วเด้เขาเกี่ยวมันไข่
เปิดมาลูก
แม่นหยังหมอนี่ ห้วย
เปิดอ้าลูก
เดี๋ยวนะ
ลูกไข่ได้ลูกไข่ได้
ตะกะไต
เรากำลังพิจารณาเต้นงอ
หิวเขานั่น ไปกินข้าวเช้าอีกบ่ไปนะ
อืม
หาหน่อไม้ คือว่าถามพุ่นน่ะว่าไปขุดมันไปขุดจิหล่อนี่ซั่นน่ะ
ไปขุดจีล้อไปหาหน่อไม้ไปเอายานางนี่
คือได้น้อยแต่สายยานางน่ะ บ่มีติ
บ่มีหน่อยหนึ่ง
อืม
จำสิใช้ลายเด้อได้หน่อยที
อืมเอ้า แสดงว่าหน่อไม้บ้านเขาเจ้านี่อึดจ้ะ
ไอ้ดาดาดาลงดา
ข้อยคิดว่าอึด
หน่อไม้บง
หน่อไม้บง
เพราะว่าขนาดไปนี่ บางทีก็คือบ้านเฮานี่ไปบัดนี้ครึ่งมื้อนี่โว้ย มันบ่อันเต็มกระตอกกระตากูบอก
ไปแต่จักโมงก็จะไปน่ะ
แต่เช้า
เจ็ดโมงแปดโมงพู้นบ่
โดย
หากได้ส่ำนี้
ไปนั่นไอ้เกิ่งไอ้เกิ่งก็ไปเบิ่งเบิ่งได้หน่อไม้มาสามสี่แหน่
<laughs>
กุบ
อะไรวะ
กุบหมดปากลูกกับเมีย
บ่ได้ไปยามน้องบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ไปเฮิงเลย
บาซาโลบ่ได้ไปแต่เฮิงแล้วบ่
โดย ไม่ได้ไปหึง
คือบ่ไปเบิ่งเฮือนแล้วบ่แฮง
แต่เขาซื้อดินใหม่เฮ็ดเรือนใหม่นี่บ่ได้ไปจักเทื่อแม่นบ่
โดย
เห็นอยู่บ่เรือนใหม่เขาน่ะเห็นจักเทื่อแหละ
บ่ได้เห็น
เบิ่งมึงดูเฮือนมางามๆนั่น
เห็นในโทรศัพท์บ่
โดย
อ๋อเห็นในโทรศัพท์นี่ได
เออ้เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งอยู่
เบิ่งในโทรศัพท์บ่ได้เบิ่ง
อืม
โอ้โทรศัพท์เขา
บ่ได้ไป
เออ
เขาไม่ได้ไปแล้วมันไกลเลย
เอามันไกลแล้วว่าซั่น
ไปไม่ได้ไปมันเธอมีอยากไปแล้วไปไป
โย่
เขามีบ่อยากไปไปบ่ได้ไป
บ่ไปบ่ไปเด้
โดย
ไปบ่ไปนำข่อยนี่ หามาเองเด้ผมบ่ได้มาส่งเด้
อันนี้บ่
ไม่ได้ไปแล้วนั่นเนี่ย
บัดขึ้นเฮือนไปอยู่บ่
อืมว่าให้น้องเคยจะมาส่งก็ได้ขี่รถที่ปั่นรถที่มาส่ง
บ่โพดมื้ออื่นผู้จะสิไปเขาสิไปเล่นอยู่ดอก
โอ้ ไม่ได้ดอกมื้อหน้ามื้อไหนก่อนจังไป
มื้อหน้ามื้อไหนก็สิก็
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
อืมมื้ออื่นผู้สิไป
มื้ออื่นมื้อฮื้อข่อยบ่ได้มาดอก
บ่ได้มาก็ยากไปไปบ่ได้ยกก็
น่ะ
อืมพ่อค้าน่ะเขามาซื้อหยังอะน่ะ
ชื่อสิล้อสิล้อบ่มีสิล้อ
ไปรอทำมาซื้อไปรอ
ซื้อจิหล่อบ่
คือว่ากระสอบเขา
ดู
<coughs>
ข้างหลังเป็นกระสอบ
อืม
เพราะว่าที่ว่ากิโลจะเป็นกระสอบ
เข้านำ
เขาว่าเขา
อ้าว
ฮะ หมอขาวสมิงเนาะเออ ชื่อสมิง อ่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ย
คนนั้น เอาไปให้ไพ่เตียงนี่ก่อนนะ
ใจ
นี่รถจัง
เดี๋ยวพอทามนะ
ยัง บ่ฮู้จักว่าใดจักผู้ใหญ่เพิ่นสิไปให้ผู้ใด เพิ่นบ่ทันได้บอก คันบ่มีผู้ให้ก็สิเอามานั่งเองว่าจะมานั่งเองนอนเอง
เออ
อยู่เรือน
มานอนอยู่อันกกหมวก
ข้อยก็อยากได้คือกันเด้มันงาม
เนอะ
มันงามมันแข็งอีก
โดย
ไม้อย่างดีเลย
ไม่ไม่อย่างดี
เตียงงาม
เขาว่าไม่ไม่ย่างผู้ใดนะ
อืม คันผู้ใหญ่ว่าบ่มีผู้ให้แหละ ข้อยก็สิขอ ขอเพิ่นนั่นแหละมันงามเด้มันแน่นได้
โอ้
บ่แม่นมันสิออดแอดออดแอดนี่นะนี่ แน่นแข็งอึกตึกอึกตึกอยู่
เขาเห็ดดีนะ
อือก็เฮ็ดดีสมราคามันนั่นแหละจะว่าเท่าใดฮะ
แต่คิดว่าเท่าไหร่
ถ้าจะจับความได้ซื้อตัวอย่าง
เอ้า
เอาเจ้าเดาเบิ่งดูเจ้าว่าราซ้ำนี้ราคาเท่าใดเจ้าว่าบาสโลฮะ
เดา
ห้าหกแสนนั่นแหละ
ห้าหกแสน
เออ
โดย
อืม
แม่นบ่
แม่บอกเฮาเซ่
นั่น เออห้าหกแสนอ้ายยังเดาถูก
อืม อันนี้เขาประจักษ์ผมเคยซื้อ
อืม เจ้านี่เว้าก็บ่ถูกเนาะสิแลคนบ่มีความรู้
อ้า
บ่ได้ร่ำได้เรียนก็เดายังเดาบ่ถูก
คือคนเดา
ราคาหกแสน
โดย
เตียงฮะ
โดย
หกแสนกีบ เกือบตก
เสียดายค่ะค่ะดาอ่ะ
คันว่าไหลก็พันหนึ่งโลดนะ ไหลพันหนึ่งโลดพี่น้องเอ้ยตายโต
โอ้เลยหน่อยน้องก็พันหนึ่งก็ว่าน่ะ
อืม ไหลหนึ่งพันบาทไทยโลดตายโต
อาชาดานาบังครับแล้วกันอืมอืมก็คือนะแปลว่านี่ คืนดังไพ่ใช่ไหมไปไปไปว่าที่อยากเขา
ได้เตีย
ไผขึ้นดังไผน่ะ
ไปเลยลูก
อย่าพาไปเด้
ไป
เรียกมัน
แต่จบคลิปก็ได้จักไป
อังท่านจบคลิป
มันขอบบุญขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นสิไปเลย
กินขนกินขนมอิ่มไปแล้วบ่
เออ จะขอบคุณเพิ่นแล้วบ่
บอจะไปไวก็พูดอยู่คนเพื่อนนั่นนั่นนั่น มาลูก อะดาอะดา
ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น เห็นเจ้าเพิ่นก็สงสารนี่ ฝากเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำช่วยกันเพิ่นว่าแบ่งกันกิน
เงินนะให้อัน
น้อยบ่หลายก็แบ่งกันกิน
เออให้อัน
ฝากไว้นำอ้ายเจ้า
อืม
ปันกัน
ให้ให้โอ้ยบอกเลย
ปันกันคนละแสนสองแสนก็ว่ากันไป ต่างคนต่าง หาบ่ได้คือกัน คือคู่มื้อนี่ไปหาเงินแนวใดเจ้า สาพรวิไล
ไปไปหาเงินอยู่ที่เหือนอยากลูก ไอ้คุณจะรอนะนี่เลยว่าโอ้พอได้นะ
ยากลูก บ่พอได้
ดู
เดี๋ยวคุณจิรอ
น้องก็บ่
ได้
ขาย
พอได้
พอได้หลายได้ชำนี่จะเฮ็ดไม่ได้
อ้ายก็บ่พอได้
เออมันมาพอได้หาเงินมาเป็นอยากลูกนี่นะ
พอได้หาก็เอาโพ
เอาง่ายๆซะเขาบ่จักวิธีหาเงินซ้ำ
เออบ่จักที่หาเงินจักสิหาอะไรว่าจัก
พี่น้องเอ้ย บ่มีรายได้รายหา แม่นบ่บ่าวสะโล
โดย
โดย
อยู่ไปวันๆมีกินแล้วก็กินบ่มีแล้วก็อด
อยู่อดเอา
เบิดเท่านั้น
อดเท่านั้นแหละ
คันว่าเรื่องเงินคำกำแก้วก็เดี๋ยวนี้บ่มีคนจ้างเฮ็ดหยังบ่
เก่งไก
โดย
หมอมันมีผู้จ้าง
เขาไม่ได้จ้างเขาจ้างกระทืบนะ
คือวัน
อืม
มือนี่
ห้าสิบหกสิบบางเทื่อก็นั่นแหละ
อืม
วันห้าสิบ
โอ้ยอยู่ใกล้เด้ข้อยสิพา
บางเทื่อข้อยไปเกี่ยวพอได้ชื่อยาชื่อเยอะ
มาหาบซุมเจ้าไปเกี่ยวข้าว
ว่าอยู่ซื่อๆดังบ่ละ ว่าอยู่ซื่อๆให้เขาจ้างไปเกี่ยวพอชื่อยา
ข้อยสิให้ซุมเจ้ามื้อละแสนนี่ไปเกี่ยวข้าวนี่
ชื่อขนมขนัว โดย
มื้อละแสนนี่ห้วย
ไปแล้วเห็นเจ้าไปเอา
ให้กินข้าวนำอีกได้นี่เนาะ
เราคอย
กินน้ำ
อืม
มันไก่
มื้อละแสนให้กินน้ำอีก
มันมีรถที่อีก
กันอยู่บ้านเฮานั่นแสนเขายังขี้ขลาด
โอ้
อืม
ไปเอาคอยโดยเห็นพงมีเกี่ยวเขา ไม่ไป
โอ้ยมาเอาเจ้าเนี่ยก็ใช้เวลาเบิดมื้อเลย
<laughs>
จะสิลงไปเกี่ยวยามใดอีกบัด
โอเค
คันบ
โอ้ยไปเอาแต่เช้ามันธรรมดา
่ ไปแล้วคันบ่เนาะ ไปเอาแต่เช้าก่อนเมื่อฮอดพื้นมันก็สวยอยู่แล้ว
มันไกลเนาะ
สวยเลยบ่อืดจะเกี่ยวนะไกลเลย
มันไกลเด้ นอกจากไปนอนอยู่พูดแล้วมื้อใหม่ยังลงเกี่ยวไปนี่
โดย เออชำนาญค่ายแน่พอเกี่ยว
บ่ได้ดอก เพราะว่า คือสิข่อยจ้านี่ข่อยจะอยากให้มันแล้วมื้อเดียว
ว่า
เนาะ
โดย
เขาจ้างกันถูกแถวนี้เนาะ
เฮาผัด อืม
ถือเขาบ่แพงนี่
ทึกเขาจ้างก็ทึก
อา
เขาจ้างเขา
อยู่บ้านเนี่ยละโอ้ยสำเขาสิเว้าเอา
โอ้ยอันนี้เขาว่าชำนาญเขาจ้างเขาไปจ้างหลายเด้อ
เนาะ มาเข้าบ่อึดงานน่ะนะค่ะที่บอกเนาะ
บ่อึดงาน
ช่วงนี้เนาะ
แม่นจักสิหาแบบ ซอกหาวิธีหาเงินหาคำให้ได้ให้เขา ไปบ่บาสโลไปเฮ็ดเวียก
โดยเฮ็ดอยู่ไส
เขาก็ยังว่าบ่ไป
คัน เฮ็ดอยู่ลาวเรานี่ได้ไปบ่
โดย
ไปเราจะมีงานเฮ็ด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่ง
งานไปจัง
งานอันนี้เด้อ
งานอยู่ไส ของจ้าง
ขับรถ
ขับรถ
ขับรถส่งพวก น้ำส่งพวกน้ำพวกเบียร์พวกน้ำก้อนพวกเบียร์พวกน้ำหวานนี่นะส่งนำร้าน
โดย
กินอยู่นำเพิ่น
เดือนไทย
เดือนละสองล้าน
เดือนละสองล้าน
โอ้ยพอปะเอ้ยพอเด้อแหงเงินฉันไปพอปะ
เดือนละสองล้านนี่หน้าฝนนี่เพิ่นให้สองล้าน
เออ
ยามแล้งนี่เพิ่นให้สามล้าน
โดย
ได้เพราะว่ายามแล้งนี่มันแบบว่า อ่ามันก็สิขายดีมันก็สิมีลูกค้าแหน่หั้นนะแต่หน้าฝนนี่เขาก็สิบ่ค่อยกินแนวใดของพวกนี้
เออ เป็นโอนได้อะเป็ดนี่เหรอเหรอให้ให้เจ้าเด้อจิรอนังเจ้ามาเจล
คันเจ้าไปได้นี่
บ่บ่ว่าให้ลูกจะโลด
ขอฮะมาว่า
จะมีเงินใด
ว่าให้ลูกจะซะ
โดย
เดี๋ยวข้อยสิถามอ้ายเพิ่นให้
โดย
คันเจ้าสนใจนี่บางทีไปนี่เจ้าดุเจ้ามัน
อ่าลูกอันนี้นะขาวมือ
เพิ่นก็เบิ่งแยง
ขับรถเนาะ
ไอ้บ้างขาว
เจ้าอย่างลูกอย่าง
อ่าล่ะ
บ่ขับรถอีหยังขับรถใหญ่รถน้อย
อยู่นะ อยู่นะลูกอันนี้
รถจักร
ยับไปไหนอยู่ไปค่ะ
รถจักรรถพ่วงนี่แหละรถ
อยู่
อ๋อรถพ่วง
รถพ่วงสิเป็นบ่ขับ
รถซาเล้งอะเด้พ่วง
ไผก็บ่เป็นแหละก็ต้องได้เรียน
เออแหล่งเฮียนนุ
ข้างอะเด้
ต้องเรียนเอา
เขาก็สอนให้แหละเนาะ
เออบ่เป็นก็
นี่นี่ก็บ่เป็นคือกัน
หรือบางทีเจ้าว่าเพิ่นให้มีรถกระบะให้ขับผู้บ่จักแบบส่งของหั้นนะ
ไปจับใหม่ๆก็บ่เป็นเราก็เรียนเอา
โดย
ส่งน้ำส่งหยัง
เราก็ต้องเรียนขับไปขับมาก็ไปมาของเขาจังให้ไปส่ง
เดี๋ยว ถึงมันเป็นที่นุให้มันเป็นเองมันมาเป็นที่น่ะรถไถเอง
ไผสิเป็นข้อยก็บ่แม่นสิเป็นมาแต่เกิด
อืมมาเป็นเฮียนทับ
บ่มีไผเป็นดอก
เด้อคันเจ้าไปได้นี่ น้องหมอกึกหมอใบนี่ให้เบิ่งเด้อให้คนใดคนหนึ่งเบิ่งเจ้าสิเบิ่งก็เบิ่ง
โดย
เออ แบบว่าต้องมีคนหนึ่งแบบไปหาเงินหั้นนะ สิมาอยู่ในนี่บ่ได้ใด
บ่ได้
มันบ่มีผู้ดึงกันหั้นนะเข้าใจบ่
โอ้
สาวพรวิไลเข้าใจบ่
โดย
เออคันว่าเจ้าสิอาศัยอ้ายก็บ่ได้อ้ายสิอาศัยเจ้าก็บ่ได้ในนี่ก็จะตายได้ซุมเจ้าอดๆอยากๆได้
โอ้ตายแล้วรถยังยากนะ
แม่นอยู่ดอกบ่บ่ตายก็อยู่ได้แต่อยู่แบบว่ามันอดมันยากหั้นนะเข้าใจบ่
โอ้ โดย
แบบอยากได้หันแล้วนี่ก็บ่ได้แบบนี้นะ
บ่ได้บ่มี
บ่ได้
จะบ่มีซื้ออันนี้เขาไปทำงานเพราะเขาแบบเออหาได้หาก็ได้แบบเขามีเงินเด้
โดย
ซื้อหันซื้อนี่พอได้เลี้ยงครอบครัว
แม่น
มันช่วยเหลือเจ้าของได้หั่นแหละเนาะ แต่ละเดือนเขาก็จะมีเงินเดือนเด้
แม่น อยู่ในลาวเฮานี่บ่ได้ไปเถาะไปไทยดอก
แม่น
อยู่ ทาง ลงไปทางปากเซจำปาสักนี่นะ
ปากซี
โดย
คักเด้ทำไปอยู่แถวนั้นบรรยากาศมันดี
คันว่าเจ้าไป ข้อยนี่สิเป็นผู้ไปส่งให้
โดย
โดย
พาเจ้าไป ขี่รถคันนี้ไป ไปเบิ่งนำกัน
โดย
โดย
คันเจ้าสนใจได้
แม่น
เป็นสองคนเขาเอาบ่ให้เขาให้ไปเอง
สองคนไผสิไป
ไปผู้เดียว
ไผสิไปสองคนเอาสมมุติสองคน
ไปกับน้องบ่
เออก็เดี๋ยวว่าน้องน้องเคยอยากไปอยู่น้องเบนพลถามเบิ่งลาวเรา
เขาบ่ไปแล้วเอ้อเราให้ยาก
เราเราเป็นขับรถอันนี้น้องเคยหัน
เขาบ่ไปแล้ว
แต่เราบ่ไปเราบ่ไปก็ไปผู้เดียวแล้วก็ไปซะ
เราก็ยาก เขาแม่เราพาสิไปเบิ่งเราไปเว้า
อืม บ่ไปก็อยากไปผู้เดียวไปซัง ยานไปซัง
น้องเคยอยู่น้องเบน
โดย
ผัวสาวหยังเกาะอยู่น้องเบนน่ะชื่อหยังเกาะ
สาวปาน
สาวปาน
ชื่อปานบ่ก็ชื่อหยังบอก
เออซื้อบ้านนั่นแหละ
ปาน
เขาเอิ้นเออเขาเอิ้นแม่น้องเบนแม่น้องเบน
โดย
แม่น
แต่ว่า ไปแวะรออยู่อยู่ดอก
พูดถึงงานอยู่ลาวนี่มันก็พอมีอยู่แต่ว่า อ่า
เงินเดือนมันก็สิบ่แพง
เงินเดือนมันก็สิส่ำบ่าวลาวเว้าหั้นแหละสองล้านสามล้านเบิดเท่านั้น
อ่อนอ่อนในลูกลุงไข่ได้
มันคืออยู่พุ่นเนาะอยู่ฝั่งไทย
อ๋อข้าว
อืมแต่มันก็ยัง
แต่ฝั่งไทยนะ
โดย
มันก็ดีกว่าเราอยู่ซื่อๆแต่เราไปอยู่นี่แบบอยู่กันแบบ ครอบครัว เพราะเราก็บ่มีไผ
แม่น
เรามีแต่ลาวแล้วก็ อ่ากับเมียเรา แต่ว่าเขามีกิจการ
แม่น
มีบ้านพัก มีห้านขายเครื่อง
อ่อนอ๋อ มันลูกไข่
แม่น
นี่นะ
ไหนๆโอ้ย ไก่
คือข้อยสิไปส่งเจ้านี่ไปนอนอยู่บ้านพักเรานะก็ได้แล้ว
โดย
เราอันนี้ ลูกเต้าเราก็อยู่ต่างประเทศพุ่น
โอ้
ก็เจ้าไปนี่สบายเลยได้
โดย
เออ
แม่นอยู่ดอก
สบาย
คนมีเงินนะง่ายๆซะว่าง่ายๆซะ มันบ่เป็นข่อยว่าคันข่อยชายโสดแบบข่อยบ่มีไผนี่ข่อยไปเลยได้
แม่นอยู่ดอก
ข่อยไปอยู่ก็คือสิสบายหั้นนะแบบ อยู่ไปดนๆใจจะได้เมียก็เอาเว้ากับเพิ่นนะบางทีเขาก็เออเอิ้นเพิ่นเอิ้นพ่อเอิ้นแม่แล้วก็โอ้ยอยากได้ลูกได้เมียเด้แต่งให้แหน่กว่าว่าไปแล้วเฮ้ย
เออเฮากระดุขยันแน่บัดนี้เฮ็ดให้เพิ่นเห็นเด้
อืมเฮากะดุเฮาก็
แม่น
เฮากะดุกะมันแน่นะ
โดย
อยากมีครอบมีครัวเลยได้ว่าสิ
คันว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮาดุเฮาขยันเพิ่นก็ฮักก็แพงเพิ่นเพิ่นก็นั่นดอก ตามมา
ตัดสินใจคักๆได้
แม่นแล้ว
กันสิไปกันว่าเออ โอ้ยข้อยคิดคักแล้วบ่าวลาวว่าสิข้อยอยากไปลองเบิ่งเลยแต่โทรหาโลด โทรหาข้อยก็สิติดต่อเพิ่นสิประสานเพิ่นตอนนี้ข้อยก็สิ แบบข้อยสิบอกเพิ่นแล้วก็แนะนำเพิ่นนี่
โดย
คนนี้อ้ายสิว่า นี่ลาวก็ อยากไปคือกันทุกข์ยากปากหมองบ่มีคือกัน ครอบครัวทุกข์ยาก อ้าวบ่ว่าอะไรห่างตามนั่นแหละให้ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
เอาขอบคุณขอบคุณบัดนี้เอ้า
ผู้หิวก็หิวเด้อผู้ใหญ่ใจดีนี่ที่ฝากฝากเงินมาซื้อข้าวยี่สิบห้าโลนี่ซื้อเจ้ซ่อนกิน
ขอบคุณหลายๆได้ละ
เว้าเด้อซุเจ้า
แนนอุดร
เจสอนกิน
จำชื่อไว้ เจ้ซ่อนกินแนนอุดร
เจชอนกิน
อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด อืมอ่าหนมมือขึ้นพากันหนมมือขึ้น
เอานบนบ
ครับ
นกล่ะ เอาข้าวนี่อะลูกนกนกนะ
นบไปได้
เออหนมมือขึ้น
ลูก นกชีจ้าดอย
นบอืมเอาได้ให้แบบคน
เว้าบัดนี้
เอาว้าว
อ่ากระซังกระซังมันหมอนี่เว้ายากจังหน่อยอ่าอาซุมเจ้าผู้ใหญ่
ว่าลูกตีตีนกแล้วลูก มันแนวนั้นเยี่ยม
เอา
ปล่อย
มาข่าวหันนะกู
เอามาครับ
ปล่อยมันห้ามปล่อย
อ่ะลบนก
เอา
ให้มัน
เอาเว้า
ขอบคุณด้วยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
เจ้ซ้อนกิน
เจซอนกิน
เจชอนกิน
แนนอุดร
เนโนดอน
แนนอุดร
น่ารัก
จังหวัดร้อยเอ็ด
ตัวเราอิด
ว่า
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีไม่แหง
เว้าต่อไปแล้ว
เอาเว้าไปบัดนี้
อ้าวตาตาเต้นอยู่เลย
ให้อยู่ดีไม่แหง
ให้ร่ำให้รวยเด้อสุขภาพเข้มแข็ง
ลำให้รวยแล้วสุขภาพแข็งแรง
เพลงเพลง
อืมก็ว่าไปในใดมันดีๆโดย
ให้เจ้ามันยืน ให้เจ้าลำให้เจ้ารวย
จะลำใจ
ให้เจ้าหังเจ้ามีเด้อต่อไป
รวยจะทำใจมี
โดย
เจ้าให้เราเป็นเจ้าให้เจ้าดีไม่แห้งขอบใจ
ต่อไป
โดยโดย
หลาย
เป็นปัจจัย
อ่ะขอบใจข้อยในแม่บาทนี่
หมอนี่ หมอนี่ก็เว้าหมอนี่ก็เว้านำคือกันได้นะ
ขอบใจข้อยผู้ข้อยเป็นสะพานบุญให้
เอาขอบใจเหมือนกัน
ขอบใจหลายๆเด้อว่าเราเอ้ยให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อให้เจ้าลำให้เจ้ารวยให้เจ้าหังเจ้ามีเด้อไป
อ้าวขอบใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮง จะลำใจรวย
ต่อไปสาธุ
ขอบใจครับ โดย โดยอาสาธุสาธุ
ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจ
โดย โดยอ่ะเอาเอาสบายดี สบายดี สบายดีบาดนี้เอ้า
สบาย
จบคลิป
สบายดี
ดี
โดย โดย